หรือว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกต์วะผมก็ไม่เคยเล่น Errol นะผมเลยไม่รู้มันใช่เอฟเฟกต์หรือเปล่าโอ้โหตึงๆโคตรแรง ตัวน่าเก็บแรงนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตาแรกที่ <laughs> ตึงอยู่นะของผมอะ เอ้ยเอลสุ stack โอ้โหปาด2บอกเลยหัวแตกเฮ้ยเพื่อนตายหมดแล้วมาดิ Haruki จังหวะนี้แจ้งเกิดฟาดทีนึงไอ้เหี้ย 4,000 โอ้โหแรงไปมุยโอ้โหขี้ 2,200 เวเลสมาดิเนี่ยตีธรรมดานะครับตีธรรมดามันตีเร็วผมรู้สึกว่ามันตีเร็ว skill หนึ่ง เฮ้ยให้เตะลำแก๊กดูดโอ้โหเมื่อกี้ลูเมียก็ stun สวยนะครับ คอร์คิวจะไม่กล้าไหมจังหวะนี้ อุ้ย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 ตายไหมเนี่ยชิบหายผมตายผมตายเชื่อ สไลด์ออกเจอกันยอนไม่ใช่ย้อนแก๊กไอ้เชี่ยโฟเลนฟิกเกอร์มา เฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ยมังกรสวยไอ้เหี้ยมังกรทรยศโอ้มังกรทรยศ <laughs> ช็อตนี้มังกรทรยศครับเพื่อนๆโอ้ my god โดนฟอร์เรน เอ้ยดึงโดนฟาดหัวแตกไปหนึ่งนะครับน่าจะจบแล้วนะช็อตนี้ก็ Haruki จะถึง20 kill ไหมนะครับเราจะ ไปเอา kill ไหมนี่ไงเอลสุสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Haruki นะครับผมก็ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว skin Half Oni ของ Errol กันนะครับผมซึ่ง Errol เนี่ยคือผมไม่เคยเล่นเลยนะครับในรหัส ROV ก็คือแบบ ผมไม่เคยแตะเจ้าตัวนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ก็พอแบบรู้นะครับว่า skill มันจะเป็นยังไงเพราะว่าแบบเจอคู่ต่อสู้เป็น Errol บ่อยนะครับผมเพราะว่าเล่น offlane เนี่ยคิริโตะต้องเจอ Errol บ่อยนะครับแล้วก็ที่ผมจะมารีวิว skin นี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะมีการ collab ระหว่าง ROV กับคิเมสึโนะยาบะใช่ป่ะซึ่งมันเป็นอสูรนะครับผมก็เลยจะซื้อติดรหัสไว้แล้วทีนี้ก็อาจจะได้ไปทำคลิปเกี่ยวกับ ทันจิโร่เจอกับอสูรนะครับผมก็เลยจะมาลองดูว่า skin เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับเพราะว่าราคามันก็ถูกมากเลยนะเพียง199 บาทนะครับถ้าอยากได้ท่าเต้นด้วยก็249 บาทแต่เพื่อนๆต้องมาดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับท่าเต้น ก็จะคุ้มไหมสำหรับซื้อท่าเต้นแบบเพิ่มตังมา50 บาทนะครับก็ปะเรามาดูกันดีกว่าเนาะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นการเติมคูปองนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะจะได้สติกเกอร์นะครับ1คูปองจะได้สติกเกอร์49 99 299นะครับก็จะได้เลเวล Valor Pass นะครับก็ ดูเลยนะครับผมก็สามารถเติมกันได้นะโอเค แล้วก็นี่นะครับผมถ้าอยากได้ท่าเต้นด้วยแล้วก็ skin นะครับราคาจะ249คูปองนะครับมาซื้อในร้านค้าเนาะโอเคก็จะคุ้มมากๆเลยนะครับผมสำหรับ skin นี้เพราะว่าผมส่วนตัวคิดว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับซึ่ง Half Oni เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าครึ่งอสูรนะครับซึ่ง ไอคิเมสึโนะยาบะเนี่ยจะเรียกอสูรว่าโอนินะครับซึ่งโอนิเนี่ยมันแปลว่ายักษ์นะครับผมก็ หรือจะแปลว่าอสูรก็ได้นะครับเพราะว่าแบบเป็นบาเคโมโนนะครับก็แบบเป็นสัตว์ประหลาดเนาะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ไปดูตาแรกของ Haruki กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค let's go เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนอื่นเลยผมจะพามาดูนะครับว่าการเปิดตัวของ Errol เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมจะมากดเป็นห้องธรรมดานะครับทำไมถึงกดเป็นห้องธรรมดานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมไม่เคยเล่น Errol มาก่อนเลยนะครับในการเล่น RoV อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมาเล่นในธรรมดานะครับถ้าเกิดไปเล่นกากๆใน rank เนี่ยแล้วมันเป็น rank con ด้วยปัจจุบันก็คือมีแต่คนจริงจังนะครับอาจจะโดนด่าได้นะครับผมก็เลยมาเล่นเป็นรหัสรองนะครับผมดูจากโล่ของผมเลยผมไม่ได้โกหกแน่นอน นี่คือรหัสหลักของผมนะครับ <laughs> โอเคครับผมจะไปดูกันนะครับว่าจะตึงแค่ไหนนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ rune นะครับใช้ตามแข็งแกร่งเนาะที่ผมมองว่าตึงๆนะครับ ก็คือ rate 2นะครับ Onslaught 8นะครับผมทำไมถึงออกมาแบบนี้ทำไมถึงห้อยคีนะครับ <laughs> เพื่อนๆดูท่าเต้นแม่งฮามากเลย ก็ที่ออกคีมาเพราะว่าการสับเนี่ยมันอาจจะติดคีได้นะครับก็เลยอาจจะแรงนะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าติดหรือเปล่าแต่ก็คิดว่ามันน่าจะติดนะครับส่วนสีม่วงจะใส่เป็น Assassinate นะครับแล้วก็ Dragon Claw นะครับผมประมาณนี้เลย เกมนี้ขอนานๆนะคะ <laughs> จัดไปน้อง ก็เวลาฟาร์มนะครับผมเล่นไปแล้วเนี่ยผมพอจะรู้นะครับเนี่ยเห็นปะมันจะลด cooldown นะครับถ้าเกิดแบบตี stack ครบแล้วก็เป็นชาร์จสีแดงอ่ะมันจะตีไวด้วยนะแล้วก็จะทำให้ลด damage skill นะครับเพราะฉะนั้นก็จ่าย skill 2ไปเลยไม่ต้องรอลาดนะครับก็จ่ายไปเลยแล้วก็ตีตีตีเดี๋ยวมันก็จะลด cooldown เองนะครับอันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆที่ผมแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีแบบ trick อะไรที่มันสามารถ ช่วยคนอื่นได้หรือว่าช่วยผมได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ pin ไว้ให้เนาะโอเคก็มาแท็กกลางตามปกตินะครับก็คือแบบตัวมันก็ timing buff เนี่ยมันใช้ skill play อยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวเล่นก็ skill ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปนัวๆกันเลยดีกว่าเนาะไปโอเคเพื่อนๆเห็น skill 1ผมแล้ว skill 2ก็สวยนะลองดู ulti นะครับแต่เดี๋ยวรอดู คือมันคุ้มค่ากับ skin 199นะครับมันค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็เอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยหรือว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกต์วะผมก็ไม่เคยเล่น Errol นะผมเลยไม่รู้มันใช่เอฟเฟกต์หรือเปล่าโอ้โหตึงๆโคตรแรง ตัวน่าเก็บแรงนะครับตัวนี้บอกเลยว่า ตัวมันไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นอ่ะจุกไปก่อนโอเค นะแล้วก็เอาเลยนะครับมังกร บอกบวกให้เพื่อนบวกไปก่อน <laughs> ผมเอามังกรเฮ้ยได้ปะเนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับ อ้าวฟอร์เรนไม่มี ulti นะจะเอาหรอ จะเอาเหรอนุ่ม ปึ๊บ ulti ไปเลยแตกผมบอกเลย2ตัวเนี้ย โบ โบบะ ใครแตกเฮ้ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน flick หนีผมได้อยู่นะ หัวแตกไปดิโอ้โหโดนเวเลสเตะหน้า เชี่ยแรงปุยมุยอะสำหรับ ตาแรกก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าตัวจะค่อนข้างเล่นง่ายนะครับก็คือเก็บ stack ให้ครบนะครับรอฟาดนะครับฟาดมันจะติด stun นะถ้าครบ stack ถ้าไม่ครบ stack นี่ก็คือไม่ติด stun นะครับจะแค่ slow เนาะโอเคก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วผมก็มาเล่น Errol เนี่ยจะทำให้ผมรู้นะครับว่า skill 2มันค่อนข้างที่จะ cooldown ไวโอ้ยเกือบสวยครับสวย ก็เพื่อนๆดูนะครับว่า skin มันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะ ผมว่าคิดว่าคุ้มนะครับในราคา 199 บาท แล้วมันตัวโหดด้วยเนี่ยผมเอามาป่าคือแบบแรงมากเพื่อนๆเห็นปะไอเชี่ยเวเลสครึ่งหลอดผม burst ทีเดียวตายนะครับโอ้โหก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดตัวหนึ่งเลยนะครับ ถึงว่าล่ะทำไมแบบ เมสส้มตอนที่ผมไป 1-1 กับเมสส้ม Errol เนี่ยเขาก็แบบค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ เอ้ยดูดิท่าเต้นโคตรน่ากลัวบอกเลยช็อตเนี้ยต้องมีหนีอ่ะ <laughs> กิกซี่เห็นต้องมีหนีอ่ะก็คือตัวมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมสวยแตกไปหนึ่งนะ <laughs> 4-1 แล้วนะครับผมแต่เน็ตก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะเหมือนตรงกลางจะนัวนะครับเฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนโอเคเฮ้ยพอขนาดผมจุกแล้วเนี่ยเขายังไม่เห็น สไลด์ เจ็บหูครึ่งหลอดอุ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอ๋อกด ulti แล้วมันจะอันนี้ด้วยนะครับอุ้ยกดแข็งตึงปุยมุ้ยเฮ้ยรอดเหรอเกิน คือเราเนี่ยใช้ skill 1ก่อนที่จะ ulti นะครับเพราะว่า ulti โดน stack 1ครั้งฮีโร่เนี่ยมันจะลด cooldown skill 2นะครับก็ไว้ combo นะแบบรีด damage สูงสุดของตัวละครนะครับเพราะตัวละครก็ เล่นง่ายเหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่ค่อยที่จะยากสักเท่าไหร่นะถือว่าเป็นตาแรกที่ <laughs> ตึงอยู่นะของผมอะ เอ้ยเอลสุ stack โอ้โหปาด2บอกเลยหัวแตกจังหวะนี้มาอีกไหมล่ะอุ้ยฮะ เฮ้ อะไรอะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> อะไรอะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมสไลด์ไปไม่ใช่เหรอเชีย bug ตาแรกก็เจอ bug เลยอุ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนผมไม่รู้ว่าตัวนี้ชนะฟอร์เรนไหมนะ แต่คิดว่าชนะ ตายบอกเลย2ตัวโอ้ฟอร์เรนแตก เอาในป้อมเลยเอ้ยหิวเว้ยไอ้เหี้ยมันจูผม มันจูผมโอ้โหนึกว่าจะแบบจะสู้นะครับโอ้โหเขาเล่นระยะนะ ตึงตึงจุกแม่งจุก บอกเลยว่าแบบดูดิมืออะมือทมินโคตรสวยอะ เป็นอสูรนะครับอ่ะเก็บ stack ก่อนเข้านะครับ โอ้โหไอ้กายก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยแม่งทุบเบ้าไปหนึ่งโอเค ulti สวยมากครับอิลูเมีย นี่แหละ ulti ไปเลยไม่มีจุกแล้วนะโอ้กด Purify ด้วยนะครับแตกไปน้อง รู้สึกว่า ถ้าครบ stack นี่คือมันแรงมากเลยนะ <laughs> เวเลสบอก buff ฉันแย่นะ โดนเวทกันยับนะครับเกมนี้ตึงๆนะดูดิดูดินะเพื่อนๆดูนะ เนี่ยตีอย่างแรงอ่ะโอ้โหโอ้โหตัวค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับแล้วมันแรงนี่ไงฟาดไปที1,600รู้เรื่องรู้เรื่องเจ็บ ก็คิวไป9ตัวแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวจะเล่นง่ายนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะรู้สึกว่าเล่นง่ายมากๆตัวนี้ซื้อมาเล่นก็ดีนะดูท่าผมโอ้ โคตรอสูรอะ แต่ผมดูว่าเหมือนจะแบบเป็นคนดีนะ Errol เดี๋ยวผมจะแบบแปะภาพมาให้ดูนี่นะครับ คือ Errol ผมคิดว่าเป็นคนดีนะครับ อุ้มเด็กน้อยด้วยนะก็ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่ คือคนที่มาเป็นอสูรน่ะ มันจะมี story ทุกคนเลยเว้ยว่าทำไมถึงมาเป็นอสูรนะครับ ก็ทุกคนมีความหลังเนาะ คนเราไม่ได้เกิดมาแล้วแบบจะแย่เลยนะครับ มันก็ต้องเจออะไรแย่ๆมาก่อนถึงจะมาเป็นคนร้ายใช่ไหมผมเข้าใจนะ ก็แบบ <laughs> รู้สึกดูคิเมสึโนะยายบะแล้วแบบ สงสารอสูรนะครับ <laughs> โอเค ไปไป let's go โอ้โห 3,400 ผมฟาด 3,400 เพื่อนๆเฮียแรงมาก ulti เปิดไปเลยดิ เอ้ย อิลูเมีย ulti สวยโอ้โหเมื่อกี้แรงปุยมุ้ยเชี่ยแรงมาก แรงมากอ่ะ11 kill หน่อๆไป เกมนี้จะถึง 20 kill ไหมนะครับ ก็มารอดูกันนะครับผม ผมคิดว่า kill มันๆแน่เกมนี้ โห เป็นเกมธรรมดานะครับผม แต่แบบเรากดผม rank con อะยังไงก็ต้องกดเจอ rank con ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้แก๊กกับ rank con นะ ทั้งที่ผมกดมากับเพื่อนนะครับผม อย่าเพิ่งจบนะ <laughs> น่าจะเล่น skin ให้คุ้มนะครับ เพราะว่าใครที่อยากเล่น skin แบบ rare ๆของเพื่อนก็ แค่จับกับเพื่อนนะครับ คุณก็สามารถใช้ skin ได้แล้วนะครับ จะใช้ได้แค่ 5 ครั้งนะครับผมถึงวันที่ 3 เนาะผมนึกว่าจะมาตลอด แต่คงไม่มาตลอดหรอกครับ เพราะว่า GM คงขาดใจตายนะครับ นี่ต้องเลือกใช้ skin ให้คุ้มนะครับ คุณเวเลสบอกก็ใช่ครับผม เลือกใช้ skin ให้คุ้มนะครับ เฮ้ย เพื่อนตายหมดแล้ว มาดิ Haruki จังหวะนี้แจ้งเกิดฟาดทีนึง ไอ้เหี้ย4,000 โอ้โหแรงไปมุ้ย โอ้โหคี2,200 เวเลสมาดิ เนี่ยตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดา มันตีเร็ว ผมรู้สึกว่ามันตีเร็ว skill หนึ่ง เฮ้ยให้เตะลำแก๊กดูด โอ้โห เมื่อกี้ลูเมียก็ stun สวยนะครับ คอร์คิวจะ mega ไหมจังหวะนี้ จะ mega ไหม ไม่ โอ้โห โอ้โห ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่หิวนะครับ 15 kill แล้วเพื่อนๆ จะ 20ไหมนะครับ ก็ ต้องได้แล้วมุ้ย อุ้ยผมรอเลย เอาเลยหิว mega เชี่ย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 ออกออกออก โอเค ก็ผมรู้สึกว่า skill หนึ่งเนี่ยจะสามารถ แบบหลบป้อมได้แบบไม่เป็น unit ได้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยถ้าหลบดีๆนะของ Errol คือผมเคยเล่นอาเลนเจอกับ Errol อะแล้วทีนี้มันหลบ ulti ผมเว้ยด้วย skill หนึ่งผมก็เลยแบบงงนะครับว่ามึงทำได้ไงวะใช่ไหม เพื่อนก็ไปตายแพ็ก3อีกแล้วนะครับผมจากเกมตึงๆ <laughs> เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน แล้วก็ล่าเลยนะครับไป มี stack แล้วเว้ยอ้าวเอลซู ulti ไปอย่างนี้แตกนะ แตกนะน้องแตกนะน้องฟาดเอ้าเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยตายไหมเนี่ยชิบหายผมตายผมตายเชี่ย สไลด์ออกเจอกันยอนไม่ใช่ย้อนแก๊กไอ้เชี่ยโฟเลนฟิกเกอร์มา เฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ยมังกรสวยไอ้เหี้ยมังกรทรยศโอ้มังกรทรยศ ช็อตนี้มังกรทรยศครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมแบบสวัสดีมังกร มังกรก็แบบเชี่ยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง Haruki นี่เทพทูนะครับ skin ใหม่ก็อย่างนี้แหละ พอดีแบบมังกรกับอสูรมันเป็นเพื่อนกันไง แขนมาจากไหนฟอร์เรนโคตรเอาอ่ะเมื่อกี้ flicker มาตามผมเลยนะ ดีแม่งดอกว่าวไม่งั้นผมตายละ แล้วดูผมออกของเป็นธนูนะครับผม <laughs> ย่างขำอ่ะ เฮ้ย ulti เลย โอ้โห จังหวะนี้ อือหือไม่โดนอะไรเลย ชิบหายละ เฮ้ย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 ได้ปะโอ้มันเห็นผมเหรอ เชี่ยแล้ว แตก เออ รู้สึกว่าจะบางนะครับ เปลี่ยนของดีกว่า <laughs> ธนูเจอกันออกไป เปลี่ยนดีกว่านะครับ ไปซื้อเกิดแล้วก็ซื้อเคียวไว้นะครับ เมื่อกี้ทีมผมหล่อนนะครับ ผมบอกว่าให้ไปเอา dark นะครับ เพื่อนผมแม่งเดิน buff ฟ้าไปตี creep บนอย่างเงี้ย ไอ้แก๊กไปคนเดียวอีกแล้ว ไอ้แก๊ก เพื่อนแก๊กสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เออ เราเอาเอลสุ โอ้โห เลเซอร์มึงชัดแจ๋วอะเพื่อน สวยได้อยู่ จุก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 ไอ้กายจะจุกได้ขนาดไหนนะครับ โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย dark ไม่ตีด้วย ไปแล้วจ้า ไอ้ชี้คิกซี่ โอ้ย บอกเลยถ้าผมมี ulti เจอกันจุกกลับเอ้า ไม่ก็เอ้ยเออเออทำไมมันติด slow เค ถือว่าจุกได้นานนะ เพื่อนน่าจะเคลียร์ dark ได้นะครับ เขามาเล่นกับผมอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ping ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยทำไมมันรู้สึกหน่วงๆโอ้โห ผมมันน่าจะแตกนะ skill หนึ่งก่อนตายแล้วกัน เออ โอ้ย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  Where is my friend? Where is my friend? เอ้ย โอ้โห เคเคเค โอเค ได้เคลียร์ dark แล้วก็ได้ฮีโร่นะครับ ก็เป็นการดึงเกมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม ช็อตนี้ เออ ก็ดีที่เขามาไล่ผมนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดดัน creep ผมก็ต้องไป fight กับเขาเนาะ เออ สวยนะ สวย โอเค ที่เราแบบ โห เราเสีย map แล้วนะครับเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห เพื่อนแก๊ก โอ้โห แล้วไหน damage ตรงนั้นเพื่อนไอ้เหี้ยกูต้องตามมาชิบหายแล้ว ถอยหลังก็ไม่ได้นะ นี่ไงเอาคิกซี่ดีกว่า เออ ตัวเคลียร์ creep โอเค ก็เอา dark นะครับ late game ก็พยายามเดินดู map นะครับ ถ้าอีกฝ่ายมีเอลสูเนี่ย เราควรที่จะเดินแก้บอร์ดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขามอง เราเห็นเนี่ย เราก็จะเสีย dark ง่ายๆนะครับผม โอเค เราก็เปิดเลยนะ เนี่ย เออเราเป็นตัวที่แบบผมว่าค่อนข้างที่จะ เล่นแบบตัวมันเก่งอยู่นะครับ ตัวมันเก่งอ่ะค่อนข้างเก่งเลยนะ ถ้าคนเล่นเก่งๆช่ำๆนี่คือแบบ โหดจัดอะหาตังค์ไวๆคือไม่มีใครเอาลงนะครับ ดูทรง โอ้โอเค สวยได้ dark นะครับ แก๊กไปโซนสวยนะครับช็อตนี้แก๊กโซนสวยมาก มาผมก็เรียกเพื่อนมานะครับ เฮ้ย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  สกิดไปทีนึง สวัสดีขอสกิดหน่อย skill หนึ่งอีกทีนึง โอ้โห ฟาด อุ้ยเชี่ยแม่ง flicker โยก flicker โยก oh my god โดนฟอร์เรน เอ้ย ดึงโดน ฟาดหัวแตกไปหนึ่งนะครับน่าจะจบแล้วนะ ช็อตนี้ ก็ Haruki จะถึง 20 kill ไหมนะครับ เราจะไปเอา kill ไหม นี่ไงเอลสุ ขอในบ่อเลยแล้วก็เอ้ยค้นก่อนค้นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่นะครับ ได้หนึ่งตัวแล้ว ครบ 20 แล้ว สวย 21 ตัว ไหนไหนอ๋อ หมดแล้วนะครับผม นี่ดูท่าดูท่า โอ้ <laughs> ก็เป็นท่าอสูรที่ค่อนข้างที่จะฮานะครับผมก็ ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับการรีวิว skin นะครับ แล้วก็การเล่นตาแรกของผมนะครับ Errol เนาะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็อยากฝึกไว้นะครับ ให้แบบเล่นตัว offlane เป็นทุกตัวนะครับ ก็จะได้แบบเล่นได้หลากหลายเนาะก็ QuadKill นะครับ ก็เป็นเกมธรรมดาที่ตึงๆนะ โอ้โหทำ damage ไป 28 เปอร์รับ damage ไป 25 เรียกได้ว่า เป็น Haruki คนเดิมนะครับ ทั้งทำ damage ทั้งรับตีนะครับผมไม่ว่าจะเล่นตัวอะไรแม่งกูทำ damage คนเดียว รับ damage คนเดียวเลย 21 5 kill นะครับ โอเค ของก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห damage 160,000รับ damage 130,000เชื่อผมรับ damage เกือบเท่าแก๊กเลยอะ <laughs> นี่กูตัวแทงค์ปะเนี่ย แล้วก็ทำ damage เนี่ย160,000นี่คือแบบเป็นตัวจ่าย damage หลักของทีมเลยนะครับ โอ้โหฮาเกิน ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย